สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตบรรยากาศการทำสวนถั่วลิสงของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะนะคะ ในการมาถอนก็คือหลังฝนตกใหม่ๆ เพราะว่าเมื่อฝนตกเสร็จนะคะ ดินก็จะไม่เหนียวไม่แข็ง จะสามารถทำให้เราสามารถถอนถั่วขึ้นมาออกได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ เราจะถอนถั่วขึ้นมานะคะ วางไว้เป็นกองๆ เพื่อให้สะดวกต่อการนำถั่วขึ้นย้ายนำไปขึ้นรถนะคะ เราก็จะทำในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เราก็มาช่วยกันทำนะคะ ในครอบครัวเล็กๆของเรา ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จ เมื่อเราถอนกองไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นรถแล้วก็ย้ายไปในพื้นที่ที่เราจะทำการนั่งถอนจะเป็นที่บ้านนะคะ เราไม่ได้มานั่งถอนที่นี่ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะที่สวนของเรา เป็นโซนที่มีกองไว้แล้วก็ในจุดที่ยังไม่ได้ถอน นี่ก็เป็นการขนย้ายมาถึงที่ที่เราจะนั่งถอนถั่วกันแล้วค่ะ เราก็จะขนถั่วของเรานะคะลงรถให้เสร็จจนหมดก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาช่วยกันนะคะ เด็ดถั่วออกจากต้น เพื่อเตรียมตัวไว้นำไปขาย นี่เราก็จะมานั่งถอนถั่วกัน เราจะไม่มีการล้างดินออกนะคะ เราจะขายในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จะรับออเดอร์นะคะ บางคนสั่ง 1 โล 2 โล แล้วก็จะใส่ถุงไว้ให้ เตรียมส่งให้กับลูกค้า แล้วในส่วนที่เหลือนะคะ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ แล้วก็จะเอาไว้ปลูกไว้ในปีต่อๆไป ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับการทำสวนถั่วลิสงจนถึงช่วงเก็บผลผลิตนะคะ หวังว่าทุกคลิปที่เราทำขึ้นมาจะเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำสวนทำเกษตรในรูปแบบต่างๆสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย